สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ AIS Play ครับขอต้อนรับเข้าสู่การถ่ายทอดสดการแข่งขันฟุตบอลไทยลีกนะครับ BYD SEALION 6 LEAGUE 1 ครับนัดเปิดฤดูกาลนะครับวันนี้เราไปกันที่สนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษาจังหวัดนครราชสีมานะครับชมเกมระหว่างเจ้าถิ่นครับ NakhonratchasimaMazdaFc ครับกับชลบุรี FC น้องใหม่ไทยลีกที่เพิ่งเลื่อนชั้นขึ้นมานะครับวันนี้คุณผู้ชมอยู่กับคุณสมยศแดงหยวนและผมสุภโชคนวมนิ่มครับ
เกมกำลังจะเริ่มครับ
ชลบุรี FC ครับจะเป็นฝ่ายเคลียร์ลูกเริ่มเล่นก่อนนะครับบุกจากขวาไปซ้ายครับ บอลอยู่ทางขวาครับ เรกูล่าหยอดเข้ามาพักอกลูกนี้มาบอลมันกระชอกไป เอาไปสะดุดครับโอ้โหเสียบอลไปแล้วครับอดิศักดิ์ยิงลูกนี้โอ้โห
โอ้ดูจังหวะไปพลาดเองนะครับของณัฐวุฒิ เจริญบุตรกัปตันทีมนะครับแล้วสุดท้ายโดน ฉกไปของเลสลี่โบแล้วไหลให้กับอดิศักดิ์ไกรสอนนะครับแล้วดูจังหวะที่เปิดมาลูกนี้ก่อนนะครับพักอกลูกนี้ของอิซ่าครับแต่ว่าไปเสียจังหวะ นี่ครับ
สกัดเอาเข้าทางมิตะซะด้วยครับฝากต่อแล้วชิงไปแล้วครับมิโรตากามิตะเข้าเขตโทษโดนเสียบลูกนี้โอ้โหครับ เสียบแม่นครับ แม่มิตะนี่ของบอลดีนะครับแล้วให้บอลง่ายไปแล้วครับโอ้โหแต่อ้อม เปิดโค้งเข้ามาขึ้นไปโมงไม่ถึงครับโอ้โห มิตะครับเปิดไปกลางประตูครับโชกออกมาเควินเมนโดซ่า หยอดลูกนี้ณัฐวุฒิขึ้นมาชกอีกทีครับบอลตกมายังจิ้มทิ้งออกมา เวนเดลยิงอาจติดบล็อกโอ้โหมาเป็นชุดครับ Swatcat ยิงลูกนี้โอ้โหบอลตกพื้นกระชอกเตะโอ้โห ยิงลูกนี้ไม่ตรงกรอบ โอ้ประตูโล่งๆเสียดายสุดๆครับลลิช กระชากเข้ามาเอาละครับมีพื้นที่ข้างหน้ามีอโบอิซ่าทำทางไว้นะครับแต่ว่าคืนมาใหม่แล้วทิ้งลูกนี้เทคฮูล่าครับโอ้โห
เปิดมาไม่ล้ำนะครับเพราะไม่ได้เล่นบอลเนี่ยครับจังหวะนี้ก็เป็นเวนเดลนะครับมาติอุที่ไปจิ้มบอลก่อนนะครับเนี่ยครับโอ้แล้วก็มาโดน สุดท้ายก็มาเป็นเกกูล่านะครับ
วิกตอร์มาติเนสยิงลูกนี้โอ้โหเฉียดออกไปนิดเดียวครับ
โอ้โห ฟรีคิกครับวิกตอร์มาติเนสครับปั่นลูกนี้บอลชนคาน
ต้องรอนิดนึงครับฟาลิเกนเข้าขวาไหลมาหน้ากรอบเขตโทษเกรกูล่ายิงลูกนี้โอ้โหธนชัยปาดออกไปยังไม่เอาออกแล้วครับ
แต่ว่ามาดูจังหวะยิงของเกกูร่าครับลูกนี้ ที่ได้ยิงครับโอ้แต่ว่าธนชัยนูรานี่ ปัดไว้ได้ครับดูครับ
มาที่ชานรงค์งัดเลยครับฟาลิเกนหลุดยิงลูกนี้ไม่โดนตามไปเล่นต่อโดนเตะลูกนี้ผู้สินว่าไงครับหัวทิ้งออกมาก่อนโอ้โห ผู้สินโบกมือครับไม่ให้จุดโทษ จังหวะของ นครราชสีมาจะบุกบ้างโอ้โหก็เสียบอลกลางทางแต่ว่ายังตามเติมขึ้นมาครับตวัดมา ไหลลูกนี้ไปแล้วครับทางซ้ายชิสนุพงษ์เปิดเข้ากลางครับโอ้โห มาไม่ทันครับแต่ว่า มีธงล้ำหน้าไปแล้วครับ
เกือบได้ลุ้นไปเหมือนกันนะครับแต่ว่านี่ครับจังหวะจ่าย ช้าไปนิดหนึ่งนะครับ ล้ำหน้าไปก่อนเลยครับ
เปิดลูกนี้ฟาลิงเกนเก็บได้ด้วยครับไปแล้วฟาลิงเกนตัวอนุสาครับฟาลิงเกนมีมาช่วยครับอาบูซ่าฟาลิงเกนเปิดเข้ามาลูกนี้พุ่งเข้าไปมองโอ้โหโดนบางครับ หลุดออกหลังไปครับโอ้โห
โอ้โห แล้วจะตาครับดูครับ ฟาลังเกนเปิดมาแล้วจังหวะเทคตัวขึ้นมงมัน ไม่ได้เก่งคอสักเท่าไหร่ครับ
สันติภาพให้เอาสวยครับชานรงค์ครับจี้เข้าหากรอบเขตโทษชานรงค์เข้าซ้ายฝากฟาลิงเคนเกี่ยวเข้าซ้ายยิงลูกนี้ครับโอ้ข้ามคานออกไปครับ
โอ้โห มาทำได้ดีครับชนรงค์พรหมศรีแก้วเล่นเร็วครับตอนนี้นครราชสีมา
ให้มา พิทวัฒน์เปิดเข้าไว้ครับโอ้โหจอร์จฟิลิเป้มงทิ้งหวดสวนอีกทีหนึ่งติดยิงอีกทีลูกนี้ข้ามคานครับโอ้โห
โอ้โห
วิกตอร์มาร์ติเนส สุขสันต์กระชากเส้นหลังครับเปิดเข้ามาเอาเลยโอ้โหสกัดได้ครับเกือบไปต้องรีบเตะทิ้งสันติภาพบอกนี่หัวไหล่ครับ
เอ้า
<laughs> ไม่แฮน ชานรงค์เปิดสันติภาพเปิดไม่ขึ้นชานรงค์เข้าซ้ายยิงลูกนี้ข้ามโอ้โหหลุดกรอบออกไป
เอา ยิง โอ้โหผลัดกันลุกผลัดกันรับผลัดกันยิงครับตอนนี้
ต้องประกบให้แน่นหนาครับไม่งั้นอันตราย
แล้วก็ จอร์จฟิลิเป้นะครับอีกคนหนึ่ง
เอาแล้วผู้ตัดสินเป่าหมดเวลาเลยครับโอ้โหกินกันไม่ลงครับไม่มีสกอร์ครับกูดี
ครับ โอ้โหเสมอกันไปครับ0-0นะครับนครราชสีมามาด้า FC กับชลบุรี FC นะครับ
วันนี้คุณสมยศแดงยวนผมสุภโชคนวมนิ่มขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับเจอกันใหม่โอกาสหน้าครับวันนี้เราสองคนลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ